สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาทำผัดดอกกุ้ยช่ายใส่กุ้งสดกันนะครับ มาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับผมก็ดอกกุ้ยช่ายอ่อนๆนะครับเลือกซื้อมานะครับจานนี้ก็ครึ่งโลนะครับ ก็กระเทียมสับนะครับ ในถ้วยก็จะเป็น ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวนะครับที่ทำไว้สำหรับ เตรียมปรุงอาหารนะครับแล้วก็พริกจินดาบุบนะครับ นี่ครับใช้ กุ้งแชบ๊วยนะครับตัดหัวปอกเปลือกนะครับเอาไส้กลางหลังออกนะครับ เส้นดำๆนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ให้หมดกลิ่นคาวนะครับ มาเตรียมทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันหน่อยนะครับแล้วก็กระเทียมตามนะครับผม ครับกระเทียมไทยครับจะหอมนะครับ บุบแล้วก็สับนิดหน่อยครับเปลือกไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับ กระเทียมไทยมันมีความหอมในตัวนะครับ จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปนะครับที่เราปอกเปลือกไว้นะครับนะครับ แล้วก็ค่อยๆกลับพลิกมันนะครับ มันจะมีความหอมของกุ้งออกมาแล้วครับ กุ้งกับกระเทียม ให้มีความสุกประมาณสัก 50% นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ผักไปอีก แล้วมันก็ อยู่ในกระทะก็สุกเองนะครับ ครับใส่ผักลงไปเลยนะครับผม ดอกกุ้ยช่ายอ่อนนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรสพริกไทยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลาด้วยนะครับ ตามสูตรครับ ใส่ ปริมาณพอสมควรนะครับกะเอานะครับกับจำนวนผัก ที่เราใส่ไปนะครับ โรยพริกไทยครับ ให้ความเผ็ดนิดหน่อย หอม ครับ เช้ามาก็ไม่รู้จะทำอะไรครับไปตลาดก็เดินคิดไปด้วยว่าจะทำอะไรกินดี <laughs> ก็ได้ดอกกุ้ยช่ายเห็นดอกกุ้ยช่าย อ่อนๆนะครับก็เลยซื้อมาครับ แล้วก็ซื้อกุ้งมาใส่ครับ เคล็ดลับก็คือปิดฝาหม้อนะครับ เพื่อที่ให้ผักมัน มีความสุกทั่วถึงนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าไปนะครับ นี่ครับได้แล้ว แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมไปครับ ก่อนจะตักขึ้นก็โรยพริกไทยไปหน่อยครับ เพิ่มความเผ็ดหอมนะครับ อันนี้คือเครื่องผงปรุงรสนะครับ เติมผงปรุงรสไปหน่อยครับ ขาดอะไรก็ชิมได้ครับ ก่อนที่จะตักขึ้นนะครับ ครับใส่พริกจินดาครับที่เราบุบไว้นะครับ ลงไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยครับ ไม่จืดเกินไปนะครับ เป็นเมนูหนึ่งครับที่นำเสนอวันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ครับตักใส่จานแล้วครับผม เรียกว่าหมดในพริบตาครับจานนี้ครับ <laughs> ดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าทานเล่นไปเรื่อยๆก็เพลิดเพลินนะครับเพื่อนๆครับ มื้ออื่นค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะทานอะไรครับ ก็เสนอให้เพื่อนได้ดูรู้วิธีทำนะครับ ว่าทำอย่างไงนะครับ เคล็ดลับครับความอร่อยครับ ผักสุกทั่วถึงนะครับ ครับน่าทานนะครับ กุ้งเด้งๆเลยครับ ครับ ชวนเพื่อนๆทำทานนะครับ ครับ มาทานด้วยกันนะครับ <laughs> อร่อยอร่อยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามต้อม ชาแนล53 กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ขอทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ